ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรคะบอกหน่อย
อันนี้คือเครื่องสีข้าว
โอ้มาจากไหนคะ
เราสั่งมาจากประเทศไทย
ว้าวยิงตรงเลย
กว่าจะถึงชายแดนที่แม่สายนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน แต่ขนส่งไทยดีมาก
โอ้ จริงเหรอ
ขนส่งไทยเขาแพ็คมาให้เราดีมาก ลองลองลองมาเข้ามาดูใกล้ๆ
เอาอันนี้ที่แพ็คมาในรถนี่แพ็คเองใช่ไหม มัดเอง
นี่เลยขนส่งไทยเขาชอบอามัดมัดแบบอันนี้ให้มาดีมาก
อันนี้มันจะหลุดไห่มเนี่ย
แล้วก็ เราก็เอาขึ้น
โอ้แพ็คมา อันนี้จะเป็นเครื่องสีข้าวนะคะท่านผู้ชมก็เราสั่งตรงจาก
ประเทศไทย
สวนเนี่ยเฮียมันเป็นไหน
ประเทศไทยประเทศไทย
ไม่ใช่ไหม
ประเทศไทยนะครับ
โอเคตอนนี้เราจอดที่ปั๊มท่าเรือค่ะก็มี ห้องน้ำสะอาดนะคะนี่ค่ะปั๊มใหญ่มากนะคะเหมือนปตท ของประเทศไทยเลยค่ะนี่ค่ะเรามากับคุณพอร์ตของเรานะคะ
คอยดูว่าเครื่องสีข้าวเราจะเป็นแบบไหน
รอชมถึงที่บ้านเชียงตุงหนองนวลค่ะเอาลัดก่อนลัดก่อน ตูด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 
เออไอเนี่ย คือความแน่น
โอเคเราก็จะค่อยๆ เช็คตลอดนะคะเพราะว่าจาก ท่าขี้เหล็กสู่เชียงตุงระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะคะ เย้ได้ของขวัญให้กับพระเอกของเราอีกแล้วค่ะพระเอกดีเด่นแห่งปีแห่งชาติตลอดเลยค่ะ นะคะก็เครื่องสีข้าวนะคะรู้สึกว่าเราเป็น ชาวไร่ชาวสวนชาวนาใช่ไหมคะที่ จะต้องทำนาทุกๆปีเราควรที่จะมีไว้ติดบ้านนะคะถึงแม้ไม่ใช่เครื่องใหญ่แล้วก็ควรที่จะมีเครื่องเล็ก เอาไว้ติดบ้านนะคะในช่วงเวลาที่เรา จำเป็นจะต้องสีข้าวแล้วอย่างเนี้ยเออค่อยๆสีไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะเป็นการประหยัดในตัวไปด้วยนะคะลงทุนทีเดียวเป็นการประหยัดไปตลอดนะคะถ้าเรา มีไว้นะคะทุกคนนี่ค่ะก็จะเป็นเครื่องสีข้าวแบบประมาณขนาด เท่านี้นะคะก็รอชมถึงที่บ้านนะคะเราจะไปแกะให้ดูว่าจะเป็นสีไหนยังไงทรงยังไงนะคะทุกคนนี่ค่ะเราก็เอาคุณฟอร์ดมาถึงท่าขี้เหล็กเพื่อที่จะมาพ่วงไปถึงเชียงตุงนะคะนี่ค่ะ ดีใจมากเลยนะคะให้ของขวัญอีกแล้วโอ้ยของขวัญตรุษจีนหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเอ่อสวัสดี ภาษาจีนนิฮาวนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อกันนะคะฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม นี
มาถึง่ก็เจอสายแดงนะครับ
อะไรเหรอ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีงามๆครับผม
วันนี้ทำอะไรทำไมดูทรงกว่านี้ทรงอะไรเนี่ย
วันนี้เป็น ช่างประจำบ้าน
ช่าง ช่างประจำบ้านอีกแล้วนะ โอ้วันนี้ก็นี่ค่ะ อันนี้ประมาณกี่กิโลไม่แน่ใจนะคะ รายละเอียดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ดูร่องรอยที่เราคาดมากันแบบดังใยแมงมุมเลยพลุงพลุงพลุงหนักมากนะเนี่ย
โอ้โห ที่จริงก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ยายสิ มีคนถามเยอะมากเลยใจสายแดงหายไปไหน นี่อยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ช่างประจำบ้านเนี่ยค่ะ
ใช่
ช่างประจำบ้านค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะช่วยกันเอาลงนะคะ ตอนเอาขึ้นเนี่ยขึ้นประมาณสองคนนะทะมักทะแมง เพราะไม่มีใครช่วย <laughs> ต้องออกแรง แรงมีเท่าไหร่ออกมาให้หมด นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็เดี๋ยวจะไปดูเลยนะคะว่า โอ้ใจสายแดงได้ทำงานเยอะเนี่ยดูสิ โอ้เต็มเลย โอ้ยนี่อันนี้น้องไม่เห็นอ๋ออันนี้ไง เอาที่เอ้ยไม่ใช่เหมือนเคยเห็นที่ไหนเนี่ย สวยจังเลย โอ้ดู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 อันนี้ต้องส่งลูกค้าแล้วค่ะ นี่นี่นี่สวยมากเลยเยอะมากเลยผลงานนะคะ ก็นี่รถยามาฮ่ายังอยู่อยู่เลยนะคะ มันมีแต่เครื่องจักรกันทั้งนั้น เยอะเลยนะคะ ทุกคนก็ มันเป็นเครื่องประจำที่จำเป็นนะคะ ก็อันนี้ค่ะ อัปเดตค่ะ โอ้ใจสายแรงเชื่อมภัยมาแล้วเหรอ โอ้จริงเหรอเนี่ย อันนี้ไง ไฟมีเท่าไหร่สองร้อยสิบเจ็ดวัตต์นะคะ อ๋อที่นี่ค่ะ เพราะว่าเอ้าเหมือนเห็นว่าเอาเข้ามาเก็บแล้วนะคะ ขอดูนิดนึงอุ้ย อุ้ยมันแข็ง อ้าวคุณนายหายไปไหนคะเนี่ย คุณนายได้ของฝากมาแล้วจ้า แต่เป็นของพระเอกนะคะ นี่น้องแป้งก็จะเอาลงสีเล็กๆนะคะ มาไว้ตรงนี้ค่ะ ก็อันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ โอ้ให้ดูก่อน เอาลงหรือยัง ได้ไหมอะ
ดูหรือยังระบบไฟ
ดูแล้ว
รู้ไหมว่าหมดไปเท่าไหร่ให้ทาย
ไม่รู้ยี่สิบบาท
ไม่ใช่มั้งซื้อสายไฟยังไม่ได้อะ
<laughs> เสื้อไอตัวสวิตมันยังไม่ได้เลย
ใช่
<laughs> ยี่สิบบาทนี่ได้ไหม
ต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะว่าหมดไปประมาณพันกว่าบาท
เหรอ
ใช่เพราะไอ้สายไฟมันแพงมาก
เหรอ
อันนั้นยังเอาไอ้สองจุดห้าเองยังไม่ใช่เอาสามจุดห้านะถ้าสามจุดห้าหมดไปอีกแต่ว่าเราก็ใช้ประยงประหยัดไปก่อน
อ๋อเราก็ทำไปเพื่อ ประยงประหยัดไปก่อนโอเคเขาว่ากันอีกทีหนึ่งโอ้อะไรเนี่ย
เขามีงานแต่งนี่
ตรุษจีนเหรอมีงานแต่งอะไรเนี่ย แหกขบวนไปไหนกันมันไม่ใช่เวลาแล้วค่ะนี่มันหกโมงแล้วนะคะก็เราเดินทางมาจากท่าขี้เหล็กตั้งแต่ประมาณบ่ายสองอ่ะเรามาถึงก็หกโมงและสี่ชั่วโมงนะคะ ฮะใช่เหรอสี่ชั่วโมงกว่าน่าจะได้อยู่ค่ะอาช่วยกันออกแรงแล้วจ้า เฮ้ยนี่เรามาถึงอืมแสงก็ได้อยู่นะทุกคน อุ้ย หมุนหมุนหมุนลงหมุนลงหมุนติ้ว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 มันหนักนะ เดี๋ยวเอากระดาษมาวางตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่นี่นี่กระดาษตรงนี้ก็มี
อ๋อหางอะไรวะหาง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 ทางสีแน่อ๋อหางค้างเนี่ยลง
เฮ้ออันนี้
ลงตั้งใจหรอลงตั้งใจไม่อยู่ตั้งใจ
เอามาตั้งไว้ในใจ
มันพนักคือแค่
ใจสุดลง สุดลงตั้งใจกันนะมันเหยียบนักปลายแห้งน่ะลูก
ไรโอปะ
เออลงเลยเออ
ไหนไหนเธอเธอ
แป๊บเดียว
เอาตั้งใจ
มันหนักมากๆเลยนะ บ่บ่แม่แม่มาไปเลย
ใจตั้งตั้งนางอ๋อนอนลงกับที่ไหนก็ตั้งนางไปหับกอง
เออที่ไหนก็แล้ว
ทุ่มที่ในสองก็เออ
ที่ไหนก็อะไรอ่ะ
นอนลงสือ
เอาอยู่ปลายก็เอออยู่ปลายก็มีตั้งใจสองก็
โอ้โอ้โอ้
หนึ่งสองสามปล่อยมาเลยเป๊ะ
เลี้ยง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 ไปบ่โอ้ตายลงลงลงตุ่ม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 
ว่าไงว่าไง
เอาลงการหายใจไปประมาณสามวิอะ
มาตั้งใจไง
มันก็เขาถุงปุ๋ยมันก็ใส่รักกับทอดๆแล้วเนาะ
โน้รักหรือเนี่ยกับอะไรนะ
ต้องเกก่อน
แกก่อนเหรอ
อืมไม่ไปเกที่นู่นหรอ
เออไปเกะที่นู่นสิ เกะที่นี่เอาไปสิ
นอนยกเอาแกก็
ฮะ
นอนที่ก็ยกกันกันน่ะเดี๋ยวสาม
แกะก็เอากลับเป็นชิ้นไม่ได้เหรอ
เอาเข้าไม่ไม่ได้
เดี๋ยวมาถึงน้
ไม่แกะเป็นชิ้นไม่ได้เหรอประประกอบมาแล้วเหรอเนี่ย
เราเกก่อนที่นี่มันสว่าง
แก
เออแกะเลยแกะเลย
เกเกเกกับเป็นวัดวัดอะไร
โอเคลองดู อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยองยงอังยาง หมุนหมุนหมุนไปหมุนไป
เอาในเอาในใส่เออวัดใจใส่รักกับทอดๆเราเออ
หมุนกับเจ้านายตั้งกันเลย
ได้เจ็บได้นะปอเจ็บได้ลูก
โอ้
เออเอายกยก
ยกเงี้ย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 เออเออ
อันนี้ถุง
เอาเจียวออกไปก่อน
ถุงอะไรเนี่ยถุงหอมแดงใช่ไหมถุงมันฝรั่ง
วางเลย ยกขาพุ่น อืมไหนวะเขียวอ่ะ
อ่ะดูเทคนิคเขา
ก็นั่นก็จันอะไรก็ทำพี่จันที่
เออเออจะทำติดกันเออ
มาพี่จัดได้บอกว่าจะจัดไหนกัน
เออจะเออไอ้ปอทิ้งไว้
เออเนี่ย
เออที่ต่อก็
เรื่องกำตั้ง
ยกยกยกไผ่แล้วปีนานขึ้นนิดหนึ่งเลยยกยกขึ้น
ที่เจ๊อยู่จันพักตลาดเหมือนกันนะ
เออ มันจะยกฟ้ากระดาษเนี่ยกระดาษเนี่ยเอาไว้
เทคนิคที่จะยก โรงสี
อ๋อวางวางไผ่ได้กันนะ
ใส่ถุงที่มันแข็ง
เออ เดี๋ยวผมก็ไม่
มันใจเขาหลูบ้างเจ๋อินเนี่ยเขาหลูอีตั้งเนี่ย
แรงทนทานแน่นไว้ก่อน
ที่บอกงานไผ่ได้หมายใจ
แล้วก็ลากลากลากไป
เอ๊ะโอ้ผู้เออนี่จ้ะ
งานอะไรจะดีอีอันนั่นกะ
ใส่ไปก่อน
วาง ยองงานกันผ่านกันนะ
เออ มันเขาดึกนำไรแล้วลูกปอบมันจังจันนะ
โอเคไป
มันหลุดใส่อีเนี่ยพอดีโยกผักตั้งไหนมันหลุดจันเจดูในแกไอ้พอเฮ็ดเนี่ย
เลยวาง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 
เอาเลยรักไป ไว้นะ
ไม่ได้
อืม อืมไว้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  มันหลุดใส่เจมันคือยาวไอ้พวกมัน
ระวังปอไม่อันเล็กตั้งเหนือมีตั้งคางไอ้บอนั่น
ตั้งใจนั่นในช่วงเบียงฮะ
เดี๋ยวมันอันตั้งใจ
มันถูเนี่ย
ระวังโหโหสูเออนี่นะนี่นะ
แต่อันนี้บอกเลย
มันป่อง มันถูกต้องตายอ่ะแค่เลี้ยงบูมันนั่นไม่ได้ใส่กระดาษให้มันป่องแน่
เอาเอาระวังหัวระวังข้างบนระวังระวังระวังหัว
หนึ่งสองสาม
กับกับตำแหน่งเดียวหลิง来来หนึ่งอ่ะ
ระวังหัวหัวหัว
หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้ข้างบนข้างบน
หนึ่งสองสาม
กับกับกับจับเสื้อ
มึงต่ำได้ไหมเนี่ยชิงอ๋อแล้ว
เหมือนกันเหมือนกันเหมือน
ฟังเลย
หนึ่งสองสาม
เอาเอา
เออลงลงลงสีลงก็ลงก็ลงเลยนะ
เอาโล่มาใส่ได้นะ
อะไรนะปอ
หนึ่งสอง
นักนะ
ไม่แปลนะ
จะโยกไปลงอะไรก็ไม่
ยกเอาถุงลง
ตรงตั้งแต่เงี้ย
เอาเขาไปไหนกันนะคนเยอะจัง
ต้องเดินจะโยกเออตรงตั้งแต่เงี้ยตั้งกลางเนี่ยยก
ระวังหัวเนอะ
ยกขึ้นกลางออกไป
ยกเนี่ยหนึ่งสองสามเลยนะ
ที่ไหนนะใช้ได้ไหมเนี่ย ไหนอ่ะเออที่ไหนอ่ะ
เออ เออถูถูถูมา เอาเอาเอาเจ๊
ตั้งแต่ปั่นลงผมกำไปลงโคอยู่
ลงลงลง
อืมเป็นนะ เขาปล่อยโลกคนนี้คนนี้เหรอ
ลงลง
เห็นแล้วปอแค่นั้น
เออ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 เอาหนึ่งสองสามเอามากำมิดกำมิดกำหน่อยหน่อย
เอาแผ่นมันลง
แล้วเนี่ย โอ้
เอานักหนานั่นที่นั่น
เนี่ย
โอ้ลอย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 
ลอยลอย
วางข้ามหน่อย
มันกลับมา
ย่างกัน ย่างกัน
หนึ่งสองสาม
กลับมา
เก้า
ย่างยัง
หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้ขาแล้ว
ว่าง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 
เออ
เออ
เอาเอามาทั้งหนึ่งสองสามเถอะครับ
เอามาเลียงอะไรมาเนี่ย
หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้โอ้
เออกันเลย
ผมได้คุยพักดูด้วย
แมงอันเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยใครจุดพลุเนี่ย ที่ไหนมีไฟเด้อ
然后煮兔煮兔过来一下。
我得给当成干的给给个给个
ผมเอาตักเอาตักมาถึง ได้เอามาเออ เออ เอาสามแต่มาทางนี้
แล้วแล้วแล้วกำเจ๊อะไรกันนะ
เก็ละเก็ละ
อ่าเราเขียนเลย
แกเลยไฟไม่มีเหรอ
ไทยไทย
นี่ไงสวิตช์มันเยอะไอ้หลอดมันยังไม่มี
เอาแขนมาแล้ว
เนื้อไปเอาแสงไฟตรงนู้นมา ไปอยากเอาตรงนู้นมา
เอาให้เลยกันเนาะอันนี้กินแต่ที่มือที่นี่ นี่ นี่ไง
เออ
กับ ใหญ่น้ำหรอ
ไปเอาอะไรมาแกแกแกช่วยกันแกแกแก เอาไฟไม่มาเปิดเลยเปิดเลยว้ามาแล้ว
โอ้เกมมันไหน
เอาลูกเอาอุ้มมาได้เอาอันพัดมิดกินไผ่เก็บเก็บเก็บกับเหนือหรอ
เก็บเนี่ยเก็บเนี่ย
แล้วไม่รู้จะเก็บทำอะไรมันนั่น
ไม่เดี๋ยวมันไปโดนสีมันทะเลาะมันก็ไม่สวยไงให้ความความสวยของมัน
โอ้
ก็ผ่าอยู่ก็ผ่า
นี่มัน
เออเจ๊อยู่ก็ผัก
เออ
มาทางนี้เนี่ยอีกเออ
เอากินไผ่แตดแถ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 ด
สบายดี สบายดี
ทำจังเลย
อืมเอาลูกเจ๊เนี่ยเขาใส่น้ำมันเนาะ
อ๋อโลเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
ว่าใครควรเลยวะ
ส่วนมากกัน
เอาใส่ตั้งแต่อู
วู้แค่ไอ้ถุงนี้ก็หมดไปแล้วมั้งหนึ่งพันบาทเนี่ย
โอ้ไป
นั่นเหรอ นี่คือห้า
นี่ถูกถูก
ลุ้นมากแทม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 แท
แล้วแล้วก็สั่งหมกลุกลงแล้ว
ม วู้
ก็มาเอาเสียงข่าวอีกด้วย
แทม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 มาแล้ว โอ้ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่กี่วัตต์เนี่ย นี่เหมือนกับนางแปงจะรู้นะคะ
โอ้ยากมากเดี๋ยวเขาจะหาอันนี้
โอเค
คนต่อไฟไม่เคยที่จริงอ่ะเนี่ย
ฮะ
โอ้
มัน
อ่ะไม่ใช่ใช่ไหมฉันก็ไปแอบดูอยู่ว่ามันคืออะไรเมื่อกี้
เอาเอาข้าวทั้งลูกข้าวขาลูกต่อทั้งแม่ โอ้โห
โอ้ข้างใน
โอ้ยบอยเฮ็ดระวังดีๆเนอะ
ไปเลย ไปเลยไปมาเนี่ย
one two three one two three ลุ้นแพลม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  แทมแทมแทมส่งตรงจาก
อ่า หลังก็ใส่ลายไม้เนาะ
อ๋อ เก๋
ทำไมเยอะจังเนี่ย
เก๋อันนี้จนจะปวดหัวแล้วนะเนี่ย
ที่ยกมานี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เอามาที่เมืองไทยอยู่ไหน
กับตัดฉอนได้ลุงเลยอันนี้เอามาในเมืองไทย
ฮะ
อันนี้มาที่เมือง
เนี่ย
เออ
ไทยเออ
ก็
อันนี้อาม่าที่เมืองไทยนะ
ไหน
ก็เปิดเจ้าแบบเฮ็ดจ้ออันนี้ก็เอามาเมืองไทยเลย
อันนี้ก็อาม่าที่เมืองไทยนะ อันนี้เอาไว้ใช้ต่อได้ไหมเนี่ยถุงมันเนี่ย
ใช้ได้ ถ้าฝุ่นมันยังไม่ก่อยังใช้ได้
แลมแลมแลมมาแล้วรุนมาก โอ้ยอันนี้ต้องใส่ข้าวใช่ไหมเนี่ย โอ้ อันนี้อะไรกันฝุ่นกันอะไร นี่แหละค่ะก็ของขวัญตรุษจีนไม่ใช่ปีใหม่ปีใหม่ไปแล้วพี่แจ็คมาแล้วพี่แจ็คมาแล้ว อันนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับบ้านวันนี้เปิดดูได้ไหมเนี่ยข้าวเนี่ย
เปิดเลย
ได้พูดได้
โอ้เมื่อกี้เหมือนจะ
จัดมาจัดมา
โอ้ยมีแล้วมีข้าวแล้ว นี่นี่มีข้าวแล้วโอ้ ยังไม่เต็มอ้าวจักรยานมาอยู่นี่ทำไมภูเขาไฟ เย้ มีลงสีมีลงเก็บข้าวแล้วมีลงเก็บข้าวเป็นของตัวเองแล้วโอ้เย่เย่มีความสุขอะไรคะเนี่ยไม่เปิดใส่ไฟอ่ะ ไม่ใส่เนาะ
เจ๊ไหนอ่ะจริงของจริง
ปิดก่อนปิดก่อนเพราะว่าเราจะไม่เปิดนาน
เจ๊
เพราะว่าเรากัน ทุกอย่าง
เอาใครมองว่า
โอเคป่ะ
เออโอ้แข็งมากเลย
ฮัลโหลเต็มใจอ่ะยาวเตอร์นาย
มาแล้ว
เป็นสีฟ้า
มันอยู่ก็ปั่นเนี่ยดิ
มันมีหลายสีไหมไม่มีใช่ไหมมีแต่สีน้ำเงินตัวนี้นะ
ปั่นเนี่ยมามา
อ๋อโอ้อันนี้เอาไปเก็บเอาไปต่อเอาไปต่อได้อยู่
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ยัง
อ๋อนี่ประตูมันเหรอเนี่ยอะไรมันเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นไข่ไปแล้ว
นี่ไม่ต้องพักเลยใช่ไหมเห็นไหมตื่นเต้นตื่นเต้นได้ของใหม่ นี่มือหนึ่งใช่ไหมคะมือหนึ่งเลยค่ะ โอ้ใหม่กิ้งเลยโอ้ โหดูที่หมุนมันสิ ทีนี้นางแปลงลงมือเองก็ได้ใช่ไหมมันไม่ได้แรงใช่ไหมเนี่ย
ใกล้ละ
ใช่แล้วเหรอ
ไปเป็นถัง
ใกล้จะเหนื่อยแล้วล่ะ
อันนี้ถัง
นะ
เอาตัว
อันนี้อันนี้แกะออกได้
ยากเลย
เย้ เย้
มัน
คุณนายไม่มาเหรอ
อ่ะ
เปิดเปิดเปิด
วันที่สิบ
นี่ที่เดิม
วันที่สิบหนึ่งเดือน
มันไงโอ้ก็มาเป็นแฝดสาม
อ่ะ แปดสาม
โอ้มันมีเครื่องอะไรอ่ะ
เปลี่ยนสามโอ้เปลี่ยนสาม
โอ้ อุปกรณ์ให้ดูก่อนถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
โอ้ดีเนาะโฟมเนี้ย
หรอทำอะไรอ่ะ โอ้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะมาแล้วสีสวยมากแจ่มมากเลย
สองจ้า เอาได้ครับตีเขาหน่อย
นี่มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอะไรมัน กล้วยมันเหรอ อันนี้อะไรโอ้ดีใจใหญ่เลยเอา
โอ้ เอา
นี่คืออะไรไม่รู้ อันนี้อันนี้หม้อมันอะไร อันนี้อะไรอ่ะเครื่องอุปกรณ์มันค่ะ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยค่ะจ้า โอ้สีแจ่มมาก สวยมากเลย นี่เราซื้อมาในเงินไทยเท่าไหร่นะ ยี่สิบ แบงค์เทากว่านะ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าค่ะ
สองหมื่นกว่าเองเหรอ
เองเหรอ
อาลูก
ไม่ใช่จัดค่ะบาทค่ะ
สองหมื่นสองหมื่น
ประมาณ เกือบสองล้านกว่า
ถึงบ้านเราก็สามหมื่น
ฮะ
ถึงบ้านเราก็สามหมื่น
เออบ้านเราก็ประมาณ
ใครอยากซื้อต่อเดี๋ยวเราขายต่อ
เพราะว่าเรามีภาษีตอนเราออกมาเราต้องจ่ายเราจ่ายหมดเลยเนี่ยเราจ่ายถูกต้องหมดเลยค่ะว้าวสวยค่ะสวยค่ะใครอยากได้มาซื้อต่อจ้าสามหมื่นบาทค่ะ
แต่เราไม่ขายเครื่องนี้เราเอาเครื่องใหม่มาให้
<laughs> ทำไมอ่ะไม่ได้ขายต่อนะ โอ้เหรออันนี้ทำอะไร
อันนี้ไปไปตีไปตีได้แล้ว
ตีโบยเอออ๋อนั่นมันคืออะไรมัน
โอ้
วู้
มัน
สวยมาก
มันเครื่องปั่นปั่นไฟเลยเนาะ
มันเครื่องปั่นไฟเหรอ
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับดูชิ้น
โอ้
红旗红旗红旗เข้า
หงสีหงสีข้าวสองชิ้นสองชิ้นค่ะ
สองชิ้นดูดูดูเป็นหลักฐานไว้เลย มันจะเป็นสามชิ้น
สามชิ้น
สี่ชิ้น
สี่ชิ้น วันนี้จะประกอบเลยเหรอเดี๋ยวค่อยมาประกอบก็ได้มั้งมืดแล้วเนี่ย
ใช่ โอ้อันนี้จะเป็น
อะไรมัน
ไม่รู้นี่
อ้าว นี่เรามาถึงใหม่ๆสดๆเลยสแลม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 
เทนเทน
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
นี่นี่นี่เอารูปเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนี่
ไม่มีอะไร อ้าวอะไรเนี่ย
คือ
อะไร
ไม่รู้
เนี่ยตัว
อุปกรณ์มัน
ที่ไหนวะที่ไหน
อาลูกติดยางในน้ำหนัก
ติดยางมันนำนะ
อาลู
อะโลอันนั้นมันเป็นท่อระบายอะไรมันสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย
คู่มืออยู่ในนี้
จริงเหรอ
เป็นเป็นเป็น
หรือว่ามันเป็นอั่งเปาตรุษจีนหรือเปล่าเนี่ยดูดีๆดูดีๆ
เป็น เป็น
ว้าวไม่ใช่
ล้อล้อล้อมันอยู่ตรงนี้นี่
อ้าวทำไมเราไม่ใส่มาตั้งนาน
ทำไมมันต้องมาใส่ตรงนี้
อันนี้อันนี้เนี่ยเป็นใส่
วาสะ
วาสละ
วาสะ
โอลินโอลินเขาเรียกว่าโอลิน
โอลิมโอลิมปิก
ไม่ถูกกอง
นัก แชมป์โอลิมปิกไม่ใช่ใช่ไหมโอ้
มัน
โอ้คุณนายเขาดีใจใหญ่เนี่ยคุณนายไปไหนเนี่ยรีบมาแล้วของขวัญเนี่ย ไม่มีใครอยากได้มันใช่ไหม ถ้าใครได้แล้วจะต้องลงมือทำงานจะต้องขยันนะคะอันนี้
โอเค
ใครอยากได้ต้องขยันเนอะจะมอบให้เนอะใจสายแรงเอาไหม
ได้ได้
อะไรก็เรา
แค่ได้แค่ได้ไม่ได้นะต้องเต็ม
ทางเก็บ
ต้องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ทางเก็บ มันต้องเอาคู่มือมันมาคู่มือเอกสารคู่มืออยู่ไหนอ่ะ
มันอ๋ออยู่ในรถอยู่ใน
ส่งเอกสารมา
นี่ไงอันนี้มันต่อที่นี่เอาทำไมมันมีอันนี้แล้วขอทดลองแล้วเหรอ
รถอยู่ในรถ
ไม่ขอทดลองแล้วขอทดลอง
เออนั่นแหละ
อ๋อนี่ไง
ขอทดลองแล้ว
เพราะ ขอทดลอง
อันนี้มันต้องก่อแบบนี้หรือเปล่า
อืมใช่
แล้วก็อันนี้มาใส่อยู่ที่นี่
ใส่
อ๋อแบบนี้
มันเก็บไม่ตรง
ใครอยากได้ติดต่อมาโดน
โอ้เรื่องตาไกลเรา
อืมไก่มาไก่ตั้งตั้งไง
สนใจติดต่อได้นะครับแฮชแท็กสายแดงนะครับ
สายแดงนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้อันใส่มาฟังอ่ะ
อ่า
เราขายให้
เขาฟ้องมันนั่นเนี่ย
สามหมื่นบาท
เป็นนั้นโมเกี่ยวโมภาษาที่โม
พอ รวมภาษีรวมขนส่งอุ้ยขาดทุนตายแน่เลยไม่ได้หรอกมั้ง
ลำมันเขาฟ้องอย่างนี้
คู่มือเราต้องติดตั้งสายไฟขนาดสองจุดห้า
อะไรตรงที่ไหนเนี่ย
หรือ สามจุดห้า นะครับ
โอเคเพื่อความปลอดภัย
แต่ว่า
อันนี้ตัวเปิด
อ่า
โอเค
เปิดเขาเปิด
โอเคมอบให้คนขยัน รอชม อี พี หน้านะคะทุกคน
มันมันถึงมัน
ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลแห่งในวันตรุษจีนพรำพรำ
อ๋อจริงๆมันก็ใช้มอเตอร์นี่มอเตอร์มันอยู่ข้างล่างนี้
เออมอเตอร์นั่นแหละมันแรงมากๆเลยนะ
ใช่
มอตามัน
มอตา มอตา มอเตอร์ไม่ใช่มอเตอร์
ทีนี้เรายกเป็นข้างเป็นข้างแล้วก็ใส่ล้อแล้วก็สไลด์ก็ได้แล้วนี่
เออนั่นแหละไม่ต้องยกหนักแล้วเนี่ย